สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องที่เราจะศึกษาในชั่วโมงนี้ก็คือ ความจริงกับข้อเท็จจริงนะครับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เราไปศึกษากันเลยนะครับ เรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ ความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็คือ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในอดีตนะครับซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นความจริงนะครับโดยมีหลักฐาน ขั้นปฐมภูมิยืนยันนะครับแล้วก็เหตุการณ์นั้นแล้วก็มีหลักฐาน หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นแบบลายลักษณ์อักษรอื่นๆนะครับที่ร่วมด้วยแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยตรวจกันนะครับก็ความถูกต้องและก็ความยืนยันว่าเป็นจริงนะครับอันนี้ก็คือ ข้อมูลของ ข้อเท็จจริงนะครับที่ทางประวัติศาสตร์ที่เขาใช้พิสูจน์กัน ต่อไปนะครับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับทั้งที่เป็นข้อมูลจากเอกสารและก็หลักฐานทางโบราณคดีนะครับศิลปกรรมนะครับซึ่งเป็นหลักฐานที่ตรวจสอบได้นะครับนักเรียน ต่อไปก็คือการวิเคราะห์ความแตกต่างนะครับระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์แม้จะให้ข้อมูลนะครับหรือ คำอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตแต่ก็ไม่อาจสรุปได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นก็ต้องหาหลักฐานอื่นๆมาประกอบด้วยนะครับความจริงตามที่ปรากฏในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับจึงต้องอาศัยการวิเคราะห์นะครับคือการวิเคราะห์คือการแยกแยะต่างๆนะครับ ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อสรุปนะครับเพื่อสรุปความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงโดยยึดเกณฑ์การวิเคราะห์นะครับดังต่อไปนี้นะครับนักเรียน ดังนั้นการวิเคราะห์จึงมีความสำคัญนะครับ ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนักเรียนก็คือมาดูข้อคิดเห็นนะครับหรือทัศนคติหรือการวิเคราะห์ของผู้บันทึกทางประวัติศาสตร์นะครับเขาก็จะไม่เอาความคิดส่วนตัวเข้าไปบันทึกด้วยนะครับหรือว่าความรู้สึกต่างๆนะครับดังนั้นปรากฏอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่มีหลักฐานร่วมสมัยอื่นนะครับยืนยันหรือสนับสนุนแนวคิดนั้นๆยังไม่สามารถสรุปได้ว่านะครับว่าเป็นความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ อีกข้อคิดหนึ่งก็คือข้อคิดเห็นหรือว่าการวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์นะครับทางประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานยืนยันตรงกับความ ตรงกันนะครับสามารถนับเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ได้นะครับดังนั้นนะครับ การวิเคราะห์ความจริงกับข้อเท็จจริงนะครับก็ต้องอาศัยเหตุการณ์ทั้งสองอย่างนี้เข้ามาวิเคราะห์นะครับดังนั้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับในขั้นตอนของวิธีการ ทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็คือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับในการศึกษาค้นคว้าเรียบเรียงนะครับทางประวัติศาสตร์เพราะการศึกษาทางประวัติศาสตร์จึงอาศัยหลักฐานต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือการรวบรวมหลักฐาน เป็นขั้นเป็นตอนนะครับโดยเฉพาะวิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับมีผลต่อขั้นตอนในการ มีผลต่อวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับหากรวบรวมหลักฐานไม่สมบูรณ์นะครับการวิเคราะห์ออกมาก็ จะไม่สมบูรณ์นะครับดังนั้นการเรียนรู้การศึกษาวิชาประวัติศาสตร์หากการทบทวนในขั้นตอนต่างๆนะครับของวิชาการทางประวัติศาสตร์นะก็จะทำให้เข้าใจนะครับ ในความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจกับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับครูจึงเอามาให้นักเรียนศึกษาบ่อยๆเลยนะครับบางครั้งอาจจะซ้ำมั่งนะครับต่อไปก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับก็มีอะไรมั่งครับก็มีการกำหนดหัวข้อเรื่องที่เราจะศึกษาใช่ไหมครับอันนี้คือขั้นตอนที่1เลยนะครับต่อไปก็คือการรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับคือศึกษาหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรหรือหลักฐานที่ไม่ใช่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ต่อไปก็คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานนะครับว่าสิ่งนี้สำคัญไหมไม่สำคัญยังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์การประเมินค่านะครับหลักฐานใดเป็นของแท้เป็นของเลียนแบบนะครับก็ต้องมาดูกันในขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนที่3ต่อไปขั้นตอนที่4ก็คือ การวิเคราะห์นะครับการสังเคราะห์นะครับและจัดหมวดหมู่นะครับและก็แยกแยะประเด็นต่างๆแล้วนำข้อมูลนั้นมาจัดหมวดหมู่นะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่4นะครับและต่อไปก็คือการเรียบเรียง หรือ การนำเสนอนะครับเมื่อเราได้หลักฐานแน่ชัดแล้วว่าเป็นความจริงหรือว่าความถูกต้องที่สุดแล้วนะครับเราก็นำข้อมูลทั้งหลายนะแบบการเรียบเรียง นำเสนอต่อบุคคลหรือหลายช่องทางนะครับที่นักเรียนจะนำเสนอได้นะครับดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องมีการนำเสนอครับในอาจจะเป็นในการสื่อสารหรือการจัด นิทรรศการต่างๆนะครับหรือว่าการนำเสนอให้บุคคลทั่วไปได้เข้ารับชมรับทราบนะครับต่อไปนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับนักเรียน หลักฐานของไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็มีราชพงศาวดารฉบับต่างๆนะครับก็อย่างเช่นพระราชพงศาวดารกรุงเก่านะครับฉบับ ประเสริฐ อักษรนะครับตรงนี้ก็ เป็นพระราชพงศาวดารฉบับ British Museum นะครับแล้วก็พระราชพงศาวดารฉบับ อะไรครับ พงศาวดารราชหัตถเลขานะครับนักเรียนตัวนี้ก็มีหลายอย่างนะครับที่นักเรียนจะต้องศึกษาค้นคว้านะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหลักฐานหนึ่งนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่นักเรียนจะต้องศึกษาทั้งเป็นหลักฐานที่อยู่ในไทยแล้วก็เป็นหลักฐานที่อยู่ในต่างประเทศนะครับที่จะนำมา เปรียบเทียบนะครับให้เราดูว่าหลักฐานแต่ละชิ้นแต่ละอันนั้นมีความเชื่อถืออย่างไรนะครับอันนี้ก็คือของลาลูแบร์ก็คือเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับครั้งหนึ่งที่เคยมาอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับก็ได้ทิ้งหลักฐานไว้ให้คนไทยเราได้ศึกษา ต่อไปก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอันนี้ก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วว่า วัตถุสิ่งของที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรอย่างเช่น พระราชวังเก่าที่พระนครศรีอยุธยานะครับที่ลพบุรีหรือว่า วัดที่พระนครศรีอยุธยาและที่อื่นนะครับที่สร้างขึ้นมาในสมัยอยุธยานะครับก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยความเก่าแก่ของวัตถุสิ่งของที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับนักเรียนตัวนี้ก็ดูแล้วมันก็น่าจะ พิเคราะห์พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับในหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะเป็นหลักฐานที่จับ แตะต้องได้นะครับนักเรียน ดังนั้นการประเมินคุณค่าของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็อย่างเช่น ขั้นตอนที่1นะครับนักเรียนก็เป็นของแท้หรือว่าเป็นของทำเลียนแบบอันนี้ก็ดูได้จากวัสดุที่ใช้นะครับเป็นรูปแบบการเขียนหรือว่าสำนวนภาษาต่างๆนะครับต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือการศึกษาภูมิหลังของผู้ทำหรือว่าผู้เกี่ยวข้องว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับเป็นพวกเดียวกันหรือว่าเป็นศัตรูหรือว่าเป็นคนชาติเดียวกันหรือเป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะหลักฐานที่เกี่ยวกับประวัติชาติไทยเรานะถ้ามีคนต่างชาติบันทึกไว้หลักฐานอยู่ต่างประเทศก็เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ และข้อที่3ก็คือวัตถุประสงค์ของจัดทำนะครับพิจารณาว่าเหตุการณ์ใดที่ต้องนำบันทึกหรือว่าจดจำเป็นหลักฐานนั้นๆนะครับตรงนี้เราก็ จะได้นำหลักฐานนั้นมารวบรวมด้วยนะครับต่อไปก็ช่วงระยะเวลาที่จัดทำหลักฐานนะครับตรงนี้ก็ต้อง มาพิจารณาอีกนะครับว่าใช้เวลาบันทึกผ่านนานมาเท่าไหร่นะครับในการบันทึกต่อไปก็ขั้นตอนที่5นะครับรูปลักษณะของหลักฐานนะครับคือเป็นรายงานทางราชการหรือว่าตัวเขียน เป็นเขียนกระชับไหมเป็นการบันทึกส่วนตัวไหมหรือว่าเป็นการเขียนเชิงพรรณนานะครับตัวนี้เราก็ต้อง ไปศึกษาข้อมูลอีกนะครับ ต่อไปก็คือเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักฐานที่เราจะต้องศึกษาซึ่งอาจจะตรงกันหรืออาจจะขัดแย้งกันนะครับเป็นความคิดเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือการแยกแยะข้อมูลนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นความคิดเห็นไหมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่า เป็นความคิดเห็น ที่เป็นกลางนะครับนักเรียนตัวนี้ก็ต้อง มาคิดมาพิจารณาประกอบด้วยนะครับว่าคนที่ให้ความคิดเห็นนะมีส่วนได้ส่วนเสียไหมหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ร่วมสมัยไหมหรือมีอคติต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็ต้องแยกแยะนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือเป็นกระบวนการวิเคราะห์นะครับอย่างเช่น ข้อเท็จจริงหรือว่าความจริงตรงนี้นะครับว่ามันผ่านกระบวนการอะไรมามั่งนะครับความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือข้อมูลที่เป็นคำที่อธิบายที่ปรากฏในหลักฐานนะครับเป็นคำอธิบายอาจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้เขาเรียกว่าข้อเท็จจริงนะครับต้องใช้หลักฐานข้อมูลประกอบด้วยนะครับบัดนี้ความจริงก็คือเป็นข้อมูลหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆเช่นไทยเราเสียกรุงศรีอยุธยานะครับในพ.ศ. เท่านี้เท่านี้นะครับนักเรียนอย่างเช่น 2112 และพ.ศ. 2310 อย่างนี้นะครับก็เป็นความจริงนะครับก็ปรากฏหลักฐานที่ ชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการตีความจากหลักฐานนะครับความสำคัญของการตีความทางประวัติศาสตร์ก็คือเพื่ออธิบายเรื่องราวนะครับที่ปรากฏหลักฐานนะครับที่ใช้ศึกษาค้นคว้าอาจเขียนโดยการกล่าวถึงบุคคลหรือสถานที่หรือว่าเหตุการณ์ไว้สั้นๆนะครับดังนั้นนะครับเพื่อความจริงนะฮะเพื่อตีความวิเคราะห์นะครับความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็วิพากษ์หรือก็วิจารณ์หลักฐานที่ ให้ความเที่ยงตรงนะครับไม่ลำเอียงนะไม่มีอคติต่อหลักฐานดังนั้นนะครับแล้วก็เพื่ออธิบายหลักฐานให้เข้าใจง่ายขึ้นเช่นเกี่ยวกับตัวบุคคลหรือว่าสถานที่นะครับดังนั้นก็สถานที่กับบุคคลก็มีความสำคัญที่จะนำมาประกอบนะครับอย่างเช่นตัวอย่างการตีข้อมูลหลักฐานนะครับ อย่างเช่นมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นข้อมูลที่ตีความไว้ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเสด็จทรงช้างต้นหรือ พระยาชยานุภาพนะครับนำกองทัพไปต่อต้านกองทัพพระมหาอุปราชของพม่าอย่างนี้นะครับสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงชนช้างก็ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชนะครับก็ทรงฟันพระมหาอุปราช ด้วยพระแสงของง้าวนะครับบน คอช้างจนสิ้นพระชนอย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างของการตีข้อมูลจากหลักฐานนะครับอย่างเช่นสมเด็จพระนเรศวรอย่างนี้อันนี้ก็มีความเป็นมามีที่มาอะไรที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่นพระผงราชสวดานใน กรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอย่างนี้นะครับก็เป็นหลักฐานที่ ชัดเจนที่ให้คนอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ข้อมูลนะครับความสำคัญของการวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูนะครับอย่างเช่นความสำคัญของการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อแยกแยะนะครับในการที่เป็นข้อเท็จจริงกับหลักฐานกับความคิดเห็นของบุคคลแล้วก็2ก็เพื่อแยกแยะข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่ตรงกับการสนับสนุนเป็นข้อมูลที่แตกต่างจาก แตกต่างหรือคัดค้านนะครับต่อไปก็คือแยกแยะข้อมูลที่มีต่อเนื่องกันและเป็นข้อมูลที่เป็น ความเปลี่ยนแปลงนะครับของเหตุการณ์ ในสมัยนั้นๆนะครับที่เกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มาดูความสำคัญของการสังเคราะห์ข้อมูลนะครับความสำคัญของการสังเคราะห์ข้อมูลก็มีอะไรมั่งก็เพื่อจัดข้อมูลที่เป็นเรื่องนะครับเป็นประเด็นเป็นหัวข้อ เรียบเรียงให้สะดวกในการนำเสนอนะครับต่อไปก็คือข้อที่2นะก็คือลำดับเหตุการณ์ความต่อเนื่องหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลนะครับเพื่อสะดวกในการนำเสนอต่อไปก็3นะครับก็คือเพื่อจัดรวบรวมความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่าเป็นผลจากการอ่านค้นคว้าข้อมูลต่างๆนำไปเสนอนะครับอันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของการสังเคราะห์ข้อมูลนะครับการสังเคราะห์ก็คือการแยกแยะข้อมูลต่างๆที่ออกมานะครับแล้วก็จัดให้เป็นหมวดหมู่อีกเพื่อจะสะดวกในการนำเสนอนะครับอย่างเช่นนี้ก็คือตัวอย่างของการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูล หลักฐานต่างๆนะครับอย่างเช่นกรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางเข้ามาค้าขายโดยอาศัยทางบกทางน้ำนะครับอันนี้ก็คือจากเอเชียและพวกพ่อค้าจาก ชาวคริสเตียนนะครับอันนี้ก็คือเข้ามาศึกษาใช่ไหมครับศึกษา พระเจ้าแผ่นดินและก็พระอนุชาของพระองค์ส่งเรือลำหนึ่งบรรทุกสินค้าไปใช่ไหมครับไป เมืองตะนาวศรีไปยังโน่นนะครับมณฑลต่างๆในประเทศจีนก็ เป็นหลักฐานที่เราต้องมาศึกษานะครับเป็นผลการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆก็ผ่านกระบวนการนะครับ ความก้าวหน้าทางการค้าของสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างไรเขาก็บันทึกไว้ใช่ไหมครับก็เป็นลายลักษณ์อักษรที่เราสามารถจะศึกษาได้ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือเอกสารสมัยธนบุรีนะครับตรงนี้ก็ข้อหนึ่งที่ทูตานุทูตนะครับนครศรีอยุธยา คุมเครื่องราชบรรณาการออกไปนะครับเพื่อ ตั้งแต่ก่อนนะครับที่ใส่ตึกลั่นกุญแจไว้นะครับที่ กรุงจีนทุกครั้งไม่ได้เที่ยวเตร่อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับข้อมูลของพระเจ้า กรุงต้าฉิงนะครับผู้ใหญ่หรือผู้ไม่กลัวจะถูกกบฏประทุษร้ายในการใดนะครับสมัยนครศรีอยุธยาใครแจ้งข้อหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหลักฐานที่มาของความสัมพันธ์ นะครับระหว่างไทยกับ จีนนะครับก็ ในสำนักพิมพ์หรือว่าในกองจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับกรมศิลปากรอันนี้คือเป็นข้อมูลเอกสารของสมัยกรุงธนบุรีนะครับเราอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่ามันย่อนะครับนักเรียน ต่อไปก็ผลจากการวิเคราะห์นะครับจากการสงเคราะห์ข้อมูลนะครับคือการคัดเลือก ข้อมูลแยกแยะหลักฐานต่างๆนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่กล่าวไว้ในลักษณะ ต่อว่าจีนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ ให้เกียรตินะครับกับ บุคคลหรือว่าคณะทูตที่ไทยเราได้ไปใช่ไหมครับต่อไปนักเรียนนะครับตั้งแต่กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับครูก็จะสรุปความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่พรรณนาเรื่องต่างๆนะครับนักเรียนเป็นข้อเท็จจริงกับ เป็นความจริงกับข้อเท็จจริงนะครับที่เราต้องใช้หลักฐานในการพิสูจน์นะครับตรงนี้นักเรียนก็ไปศึกษาค้นคว้านะครับเพิ่มเติมโดยเฉพาะไปอ่านหนังสือของ ประวัติศาสตร์ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับของสำนักพิมพ์พวนะครับ หน้า 14 ถึงหน้า 20 นะครับนักเรียนแล้วก็ถ้าอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็มาดูในใบความรู้รหัส 31 นะครับนักเรียนที่ครูย่อเอาไว้นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นนักเรียนครับในชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ